โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้นะครับมีหลายคนบอกว่าพี่แตมคลิปต่อไปเล่นเซตสีแดงหน่อยจัดไปครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นเซตสีแดงส้มกันนะครับเพราะว่าไหนๆซอง อี โว จี เอ็ม เอาเข้ากลับมาเอ้ยช่วย จี เอ็ม เอากลับเข้ามาแล้วนะครับผมเราเลยจะไปเล่นเซตสีแดงส้มกันนะครับวันนี้ก็มากับพี่เตอร์แล้วก็น้องบิวดื้อนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนใครอยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เยอะๆเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านทุกคนคุณผู้ชมทุกคนทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะ <laughs> อยู่กับผม TAMMER นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเล่นเซตสีแดงกันนะครับก็ผมถามว่าใครอยากให้เล่นสีอะไรนะฮะมีคนบอกสีแดงสีเหลืองเฮ้ยมีคนวิ่งตามพี่ต้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับทุกคนมึงมึงมึงตามพี่กูทำไมเนี่ยมึงตามพี่กูทำไมมึงตามพี่กูทำไมมีคนนึงมาดิครับผมย่ออะไรย่อย่ออะไรแล้วย่ออะไรแล้ว <laughs> โอ้โห ย่ออะไรนี่มันกดสี่สี่มาจะมายงมาย่อตลกและอุตส่าห์กดมาให้สามนะเนี่ยทำเป็นในพวกหนังตลกไปได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวนี้เราจะเล่นสีแดงตามคำขอของทุกคนนะครับวันนี้มากับทีมนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้น่าจะมันน่าดูนะครับเพราะว่าวันนี้กดมากันสามนะแต่งธีมสีแดงกันเฮ้ยคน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 มามาหน่อยพี่มาหน่อยพี่ผมผมคุยกันใน Discord นะครับแต่มีผมเปิดไมค์อยู่คนเดียวนะครับทุกคน พี่ต้าพี่ต้าน้องบิวตามหน่อยไอเสื้อเอซุนนี่แม่งเปรียวไอเสื้อเอซุนนี่แม่งเปรียวแต่ว่ายังไม่เจอซองเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นซองยาวเป็นหลักนะครับเห็นว่าซอง อีโว มันกลับเข้ามานะเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 โดนหัวไปนี่แน่นี่แน่โอ้โหยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ทำไมยิงยิงโอ้โหยิงไม่ได้เฉยเอาไอ้นี่หัวแตกไปดิครับข้างบนโอ้โหนวลเนี้ยเกินไอเสื้อเอซุส แสบน้องนะมึงอะแสบน้องนะแสบน้องเฮ้ยเดี๋ยวโอ้มาไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนมาไง เพื่อนมาไงวะ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ใจหายใจคว่ำเลยอ้าวอ้าวยังจะฝืนยังจะฝืนยังจะฝืนก็ก็ไม่มีที่ยืนสิครับเออแตกไปดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มึงก็ตุยเกินโอ้เดี๋ยวเพื่อนพี่ช่วยหน่อยพี่ผมจะตาย โอ้ไปไหนวะไปไหนวะครับทุกคน ลงล่างเหรอลงล่างลงล่างเหรอเราอะลงล่างเหรอเราอะโอ้โหไม่ติดหัวเฉย อุ้ยเอาสกาส้มมานะครับเดี๋ยวนี้เราจะเน้นเล่นสีส้มกับสีแดงเป็นหลักนะครับคือคือแกงเสื้อแดงเลยครับอืมใส่ชุดทรชนแล้วก็ชุดผู้หญิงสีแดงแล้วก็ชุดจารชนมานะครับ <laughs> บอกเลยว่าแก๊งนี้นี่ใครเจอนี่ขอให้บอกนะเดี๋ยวยิงให้ร่วงเลย เราไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเนียนเกินเฮ้ยไปไหนไวจังวะโอ้โห มาครับผม บอกเลยว่า <laughs> รถก็แดงเสื้อก็แดง skin ปืนก็แดงขอบกอก่อน <laughs> คือผมพูดเนี่ยพี่ต้ากับน้องบิวจะได้ยินเสียงผมนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเขาสองคนนะครับเพราะว่าเขาสองคนปิดไมค์กันอยู่นะครับ <laughs> แต่ถ้าใครอยากให้เล่นแบบว่าพูดกันเนี่ยก็บอกได้นะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจะอัดมาให้นะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยคนละหนึ่งไลค์นะฮะคนละหนึ่งไลค์อะครับทุกคน ได้ไหมแต่ตอนนี้เราได้ซองควงกับ เอ็ม แปด มาแล้วนะฮะเล่น เอ็ม แปด ดีกว่า เอ็ม แปด ก็แดง ซองควงก็ส้มเราจะเล่นเซตแดงส้มกันนะครับ เอ้ยมีคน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 ใครอยากให้เล่นอะไรบอกนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ไม่มีคน เล่นคาซะด้วยมาดิมาดิมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น ก็มาดิครับรู้จักปะแก๊งเสื้อแดงอ่ะ <laughs> รู้จักปะแก๊งเสื้อแดง เฮ้ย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 ไม่ใช่เปิดแล้วหนีนะเปิดแล้วหนีไม่เอานะเพื่อนเปิดแล้วหนีไม่เอานะ จังหวะนี้ผมบอกเลยว่ามันหนีไปไหนไม่รอดหรอกครับ รู้สึกว่ามันจะมาแถวนี้นะใช่ไหมใช่ไหมไม่เจอ เฮ้ยมันหายไปไหนวะครับทุกคนโอ้ท้อเลย น้องบิวไปไหนอะน้องบิวเฮ้ยนี่ไงคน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 เจอคนเจอคนเจอคนยิงดิ ยิงดิโหตัวเน้นๆตัวตัวเน้นๆนะครับล่วงไปดิตัวเน้นๆนะครับเออสามไปดิสามไปดิสามไปดิ สามไปดิสามไปดิ เออพูดถึงเรื่องลูกซองที่กลับเข้ามานะครับผมแนะนำว่าให้เป็นสีส้มกับสีเขียวนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มนะฮะทุกคนว่ามันดีมากเลยนะครับเฮ้ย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 คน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  ผมมันก็เยอะเกินตังไอวอสวยครับพี่ตาฆ่าไป สวยครับสวยครับสวยครับเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอ้าว วี เอส เอส อีกเจริญพรดูมันเล่นโอ้โห สมเปศเล่นแต่ปืนอย่างนี้เหรอ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเล่นแต่ วี เอส กันด้วยครับโอ้โคตรเกรียนชีวิตนี้เล่นแต่ปืนเกรียนๆเหรอครับแล้วน้องบิวโดนยิง ยังมีตัวอีกอันเนี้ยยังมีตัวอีกไปไหนวะไปไหนวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ my god เกือบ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 ไปละเกือบไปละ โอ้วงมาวงมา วงมาครับถอยถอยโอ้ยน้องบิวน้องบิวโอ้ยแม่งเอ้ยมันก็ตุ๋ยเกินเจอแต่พวกตุยตุยนะครับตอนนี้เล่นกันเป็นเวลาตีสองนะฮะตีสองตีสามนะครับ เจอแต่พวกเป็นงานนะฮะเป็นงานก็มาดิครับไอวอลไม่มีครับจะใส่ได้ทุกตัว เฮ้ยมีตัวเล่น วี เอส ตรงนี้ไงอยู่บนเหรอเราอะทำไมเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันยิงโคตรเจ็บจะจะจะสวนมาล่ะจะสวนมาล่ะจะสวนมาล่ะสวนไม่ได้เดี๋ยวปั๊มยาก่อนโดนมันยิงสามสี่นัดนี่ล่วงเลย โอ้โหพิษอย่างแรง ก็มาดิครับ พิษแรงแล้วไงอะ พิษแรงแล้วไงอะพอดีพอดีพวกพี่เยอะกว่าครับพอดีก็เยอะกว่าหัวแตกไป เรียบร้อยซ้ำเลยเฮ้ยตรงนู้นมีอีกอุ้ยนวลเนียเกินน้องบิวขอหลบด้วยน้องบิว <laughs> มาดิมาดิจ่อยวอลเลยจ่อยวอลเลย อันนี้ผมพูดแล้วเขาได้ยินผมนะครับแต่ผมแต่เขาไม่เปิดไมค์กันโอ้พี่ต้าล่วง เว้ยนุ่งก็ล่วง เดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อน ผมยิงล่วงพอดีแล้วมันก็ตั้งไอ้วอลพอดีนะครับ มาดิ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 ซ้ำเลยซ้ำเลยไม่ต้องซ้ำซ้ำดิซ้ำดิ ซ้ำไปเออสวยแปดคิวเดี๋ยวขอเก็บไอ้วอลก่อนพอดีหิว หิวโอ้ยังจะห่วงอีกเออดียังมีไอวอลให้ใช้ถ้าไม่มีนิดร้องไห้เลยแล้วยังจับสองจับหนึ่งอยู่ทั้งเกมเลยชีวิตนี้นี่จะไม่เจอจับสามเลยใช่ไหม หื เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าใครอยากให้เล่นเซตสีเหลืองเดี๋ยวจะแต่งให้นะครับแต่ว่าสีเขียวคงไม่ได้นะทุกคนชุดสีเขียวในเกมฟรีไฟแม่งมีโคตรน้อยอ่ะไม่รู้จะแต่งชุดอะไรเลย skin ปืนสีเขียวก็น้อยมากเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้าโดนยิง น้องบิวให้อะไรอ่ะไอวอลเหรออุ้ยน่ารักมากอุ้ยขอบคุณนะคะโอ้น่ารักจุง <laughs> ได้เวลาไล่ล่าคนต่อนะครับเหลือเก้าคนนี่ไงล่ะข้างล่างลาดไปดิลาดไปดิครับเออลาดไปดิเจาะจอยวอพี่จอยวอพี่เจาะสวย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 เหลือเจ็ดคนเหลือเจ็ดคน เหลือเจ็ดคนข้างล่างนี่น่าจะเอ้ยมีมีมีตัวรั้วมีตัวรั้วมีตัวรั้วก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ รั้วแล้วไง รั้วแล้วไงใครก็ได้ โอ้โหเฮ้ยมันยิงพี่ตาล่วงโอ้โหรีบซ้ำเกิน เฮ้ยตัวนี้คมนะฮะคมคมคมตีล่างแม่งคมจัดเลยติดหัวไปดิ โอ้ทำไมเอ็มแปดติดหัวเบาเบาก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้ยโดนยิงว่ะเอ้ยมีบอลอีกโอ้ ชีวิตนี้เป็นแต่ตุ๋ยเหรอครับเดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักแป๊บโอ้ยโดนทุกทิศทุกทางจริงเนาะ ไปไหนกันละเราอะไปไปไหนละเราอะฮะไปไหนเราอะอัดตัวแตกไปดิอัดตัวแตกไปดิ น้องบิวน้องบิวไหวปะนะ ดูเหมือนว่ามันจะลุมยิงน้องบิวนะครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมึงจะยิงอะไรกันขนาดนั้นโอ้โหว่าแล้ว โอ้โหดูมันลุมยิงลุมยิงลุมยิงน้องบิวแล้วผมจะรอดเปล่าเนี่ย ไอ้สองตัวล่างนี่แม่ง มันไม่ได้ตึงอะไรหรอกแต่ที่มันดีกว่านะครับทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวตุ๋ย วี เอส โอ้ย วี เอส วี เอส โอ้ตุ๋ยเกิน พวกนายอยากได้แรงขนาดนั้นเลยใช่ไหม เราอยากได้คลิปมากกว่า อย่าบอกนะว่าสองหนึ่งอะ ชิปก่ายแล้วครับทุกคนขอปั๊มยาแป๊บ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเพราะว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าเราต้องลงก่อนวะ ลงก่อนดีกว่าครับ วงบีบละ โอ้ยปั๊มยาแป๊บเจนเพื่อนอันนั้นดันมาฮะ เอาตัวขวาก่อนเอานี้ก่อนเลยโอ้โหยิงไม่โดนมาสแนปมาสแนปไอตัวนี้มาก็มาดิครับก็มาเอ้าผมนึกว่าสองควงโอ้สภาพโอ้โหระยะยังไกลเลยเมื่อกี้ผมกะงัดหัว ผมนึกว่าผมใช้ซองควงนะครับลืมตัวโอ้ ไม่ได้เท่เลยหนึ่งคิวโอ้ดูดูแอ็กแอ็กโอ้โหไอวอตั้งยังไกลเลยโอ้แอ็กโอเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้ ผมนึกว่าผมใช้ซองควงนะครับรีบยิงเกิน ก็ได้อยู่นะสิบคิวโอ้ยสามพัน damage เอาเรื่องเอาเรื่องเลยแก๊งเสื้อแดงอย่างพี่อะมันยอมใครเป็นง่ายๆเหรอวะถ้าไม่ได้ที่หนึ่งไม่ยอมหรอก <laughs> มาต่อกันที่ตานะครับจนกว่าเราจะได้ที่หนึ่งเลยนะครับทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะทุกคนจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆเลยนะครับเกาะสามสวย แต่ตอนนี้อยากเล่นซองยาวอย่าบอกนะว่าตาเมื่อกี้ผมแทบไม่ได้เล่นซองยาวเลยอะโอ้โหตั้งใจจะกะมาเล่นซองยาวเพราะเห็นว่ามันเข้านะฮะเลยเอ้ยได้ได้พอดีได้พอดีเอาว่ะเพราะเห็นมันเป็นสีส้มแดงไงเลยมาเล่นเซตแดงส้มกันนะครับเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยซองยาวต้นเกมมาเฮ้ย ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นอ้าเดี๋ยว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 มันก็ต่อยเกินโอวีเอสอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวเพื่อนพี่ต้าพี่ต้าเยอะเยอะเยอะน้องบิวโอ้ร้านน้องบิวเฉยเลยกูร้านไข่มันนะขอโทษขอโทษผมขอโทษ <laughs> ร้านน้องบิวหรือร้านพี่ต้าวะ ขอโทษครับมามีอีกมีอีกมีอีกใส่เลยไหมใส่เลยไหม ใส่เลยไหมพี่ใส่เลยไหมน้องใส่เลยไหม เจ็บหนักกันนะขอปั๊มยาแป๊บเอาไงไงใส่ใส่ใส่เลยดีกว่า ผมว่ามันเจ็บหนักละ สวยสวยใส่เลยพี่ใส่เลยไปไปไปวิ่งใส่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 เย็ดเอาอ่ะตีนี้มาสามคนแต่แม่งโคตรเอาเลยครับก็มาดิครับผมพี่ตายิงเจ็บละมันดักแน่นอนมันดักแน่แน่แน่นอนรถพี่ตาโอ้ดูมันยิงพี่กู ใจเย็นเออเอาเรื่อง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 เฮ้ยเสียงคนเสียงคนผมได้ยินเสียงคนอยู่ไหนวะ ยังมีเสียงคนอีกโอ้พี่ตาอะไรละ ไปไหนวะเนี่ย โอ้โหมันก็หนีไวเกินไปไหนวะเอ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยิงยิงพี่กูยิงพี่กูโอ้โห โคตรเนียนเลย ผมนึกว่ามันไปแล้วนะครับได้ยินเสียงวิ่งแล้วไงอยู่ที่เดิมมะ <laughs> ท้อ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 เรื่องเลย สวยเดี๋ยวตานี้จะเล่นเป็น เอ เค สักหน่อยแล้วครับเมื่อกี้เล่นเป็น เอ็ม แปด ไปละเดี๋ยวเราจะเล่น เอ เค แดงนะครับ รู้สึกว่าไม่ได้เล่นนานเลยผมยังจำได้เลยว่าปีก่อนเนี่ยผมเอาเงินพันหนึ่งนะครับมาเติมเกม แล้วก็ เพื่อซื้อ เอ เค กระบอกนี้เลยนะแบบพันหนึ่งเลยอ่ะเออแพงมากนะฮะตอนที่มันเข้าใหม่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเอา เอส วี ดี ไว้ละเพื่อใครเล่น ไปพี่ไปขึ้นพีคดีกว่าขึ้นพีคดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนน้องบิวมีคนน้องบิวมีคน ข้างล่างนี่นี่มี ice wall มี ice wall มี ice wall สองสองอันนี้สวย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  มี ice wall สองสี ไปไหนกันครับคุณโอ้ยมันยิงเก็บเสียงเอ้ยมันยิงปืนหิวโอ้เบอร์ไปหมดแล้วผมยิงมืดยิงเบอร์ยิงมืดยิงเบอร์ตัวแตกไปเดตัวแตกไปเดยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกซ้ำให้สวยเอาไม่ได้ซ้ำผมยิงล่วงผมยิงล่วงไปดิครับจัดไปดิครับจัดไปดิครับมีข้างอีกโอ้โห จะตายจะตายพี่จะตายพี่จะตาย เดี๋ยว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 ไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาพี่ต้าก่อนเดี๋ยวไปหาพี่ต้าก่อนรอด้วยรอด้วยช่วยด้วย เกือบตาย ท้อเลย โอเคครับมีมีมีใครมี ice wall จะแบ่งให้ไหมอ่ะ มีใครพอมี ice wall แบ่งให้แต้มไหมครับ ถ้าถ้ามีทิ้งไว้แล้วก็ฟันกระทะไว้นะ ยังมีคนอีกยังมีคนอีกยังมีคนอีกข้างล่าง ยังมีคนอีกครับทุกคน ตรงไหนวะตรงไหนวะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะสวยสวยครับใครยิงไปอะพี่ต้าเหรอ น้องบิวยิงเยสเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องบอกเลย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบเปิดไมค์กันก็บอกได้นะครับทุกคนเออวันนี้แบบว่าผมพูดคนเดียวนะ โอ้ยทอดีโอเคผมว่ามันมีคนอีก ขอเก็บของหน่อยเอ้ยอยากถ่ายรูปอ่ะอยากถ่ายไอเนี้ย ใครมีไอวอลเพิ่มไหมอ่ะมีสองลูกเอง อยากแบบว่าถ่ายถ่ายรูปทำปกคลิปน้องบิวมีไอวอลไหมเย้น้องบิวไอวอลว่ะโอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักจังไอวอลไอวอลไอวอลเดี๋ยวพี่วางตรงนี้เดี๋ยวพี่วางตรงนี้ ป๊าบเขาให้มายืนมายืนมายืนคู่กันมายืนคู่กันเย้พี่ต้าพี่ต้ามายืนคู่หน่อย พี่ต้าพี่ พี่ต้าอ้าวยังไม่ทันยังไม่ทันได้ถ่ายรูปเลยโอ้โห พวกมึงนี่ โอ้มาเยอะมาเยอะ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 ใช่ไหมโอ้มีข้างมีข้างมีข้าง วี เอส วี เอส วี เอส มาเลย วี เอส น้องบิว โอ้มันยิงน้องบิวล่วงโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปเลยพวกนี้มันก็ขี้ตุ๋ยเกินถามจริงว่าเล่นได้แค่นี้หรอวะ โอ้ถ้าไม่ตุ๋ยนิดเล่นไม่ได้เลยใช่ไหมโอ้โหเล่นเนินซะด้วย อ่ะมาดิมาดิพวกเองคิดว่าจะรอดจากแก๊งเสื้อแดงไปได้หรอวะฮะมาดิ วัดวัดหัวไหมอะวัดหัวไหม ไม่ได้มาโอ้โหไอวอลที่น้องบิวให้มาเกลี้ยงเลยนะฮะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยโคตรเสียใจ โคตรเสียใจเลย โอ้ยไอ้นู่นยิง หูยมันยิงคมจังวะ โอ้ยิงแค่เม็ดสองเม็ดมันก็ติดพิษแรงแล้วนะครับโอ้ผมท้อเลยเจอ วี เอส เนี่ยเดี๋ยวขอตัวตรงนี้ก่อนแล้วกัน พี่ต้าพี่ต้าโดนนั่นน่ะ น้องบิวไปช่วยพี่ต้าน้องบิวช่วยพี่ต้า พี่ต้าใจเย็นพี่ ทำไมไม่ปั๊มยามันน่ะพี่ต้าไม่มียาเหรอ เดี๋ยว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 พี่ต้า พี่ต้าไม่มียาแน่เลยทุกคน เวรละผมกลัว วี เอส ยิงเดี๋ยวลงไปช่วยพี่ต้าก่อนใจเย็นพี่แข็งใจไว้ โอ้ยตัวอื่นแม่งก็ครบจังเลยแม่งเอ้ย ไปไปไปครับไปครับไปครับขึ้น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  สวยสวยสวย สวยพี่สวยพี่สวยมีตัวข้างล่างอีกเดี๋ยวยิงให้ ยิงให้มีตัวข้างอีกเดี๋ยวยิงตัวข้างให้เออลงไปเลยตัวตรงซากปรักพังซากปรักพังไปแล้วมันไปซากแล้ว น่าจะหัวคาบุกิใช่ไหมเห็นแวบๆน่าจะหัวคาบุกิโอ้เฮ้ย วี เอส พ่อมึงแม่ง ดาวไหมไม่ดาว โอ้ดูโคตรตุยเลย โอ้พ้นตัวนี้ตัวนู้นตุยท้อเลยวันนี้ท้อเลยเกือบตายโถย ใส่แม่งเลยพี่ผมไม่ไหวไกลตัวนี้มั้งแล้วมันยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยนี่มันดักมันดักพี่มันดักพี่มันดักพี่โอ้โห โอ้แล้วผมทำไมไม่ถือซองทำทำไมไม่ถือซองแล้วกระทะโอ้กระทะมึงดวงมึงทำด้วยอะไรเนี่ยมาดิมาดิระเบิดระเบิดระเบิดมามึงเจอระเบิดมึงยิงพี่ก็เหรอยิงพี่ก็เหรอยิงพี่ก็เหรออ่าอ่าอ่าปืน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 ฮิวไปดิครับปืนฮิวไปดิครับปืนฮิวไปดิครับ เป็นไงพี่ สามแม่งเลยสามแม่งเลยหมั่นไส้มาหมั่นหมั่นไส้มาหมั่นไส้มายังมีเพื่อนมันอีกใช่ไหมไอ้ที่เล่น วี เอส อ่ะ น่าจะหนีไปก่อนใครเขาละ ดูจากทรงแล้วคงไม่รอดเอ้ยน้องบิวโดนยิงใช่ไหมน่ะ เดี๋ยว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 ใครโดนยิงใครโดนยิงใครโดนยิง ใครโดนยิงวงวงมาแล้ววงมาแล้วพี่ วงมาแล้วไปกัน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 ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย โคตรท้อ เก็บเสียงสวยฮะเยสได้เก็บเสียงได้เก็บเสียง เอาเรื่องเหลือสิบสี่คนนะครับเกมนี้ก็น่าจะพอตึงเหมือนตามเมื่อกี้อยู่นะ พอตึงเอาเรื่องเลย มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปหน่อยน้องบิวพี่ตาถ่ายกระแตมมายืนข้างแตมเออ พี่ตายืนข้างแตมโอ้มามาพี่มาพี่แอคหน่อยแอคหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ทำไมชุดทรชนกับชุดไอ้จารชนมันหน้าตายิ้มแย้มเบิกบานแจ่มใสเหมือนกัน <laughs> ยืนหน่อยพี่ยืนหน่อยยืนหน่อยอ่ะทำไมไม่ยืนไม่ยืนเหรอ อ่ะนั่งก็ได้ อ่ะได้แล้วโอเคไปพี่ สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนป้อมระวังบนป้อมระวังน้องบิว ระวังบนป้อมนะนั่นไงผมว่าแล้ว มาดิครับมันก็มาดิครับ เฮ้ยบนป้อมมีจริงว่ะระวังระเบิด ระวังระเบิดนะอยู่อย่างนั้นน่ะโอ้โหผมว่าแล้วนั่นไงระเบิดสูตรด้วยโอ้โหเกินไปปะวะ โอ้โหมันซ้ำว่ะมันซ้ำ เฮ้ยระเบิดไม่โดนมึงจะโผล่หัวมึงยิงมึงมึงมึงยิงน้องบิวเออตายไปดีตายไปดีหัวแตกไปดี ป๊าบให้ไอวอลลูกสุดท้าย ยังรอดยังรอดเราต้องรอดไปทุกคน เราขอขึ้นบนก่อนนะครับ โอ้โหป้อมนู้นก็มีข้างหลังก็มีสภาพ ซ้ำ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 โอ้โหไอวอลโคตรเยอะไอวอลโคตรเยอะสวยเพื่อน ไอวอลนายมาเป็นของเราเหลือแปดแปดนะฮะค่าแปดเหลือแปดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มีเกาะมีเกาะใครเจ้าพี่มีเกาะใครเจ้า เฮ้ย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 มีคนออกมามีคนออกมายิงดิยิงไปดิตีหัวไปตีหัวไปพี่สวยแตกไปใครใครล่วงใครล่วงน้องบิวน้องบิวโดนอะไรอ่ะ โอ้แม่งโดนทุกทิศทุกทางโอ้มี snipe ตัว snipe มาดิอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าเออเออเจอแก๊งแสดงเจอแก๊งแสดงระเบิดโอ้โหมีตัวหลังอีก โอ้ตัวหลังก็ตุยเกินตัวหลังเหมือนจะเล่น snipe นะครับ โดนระเบิดไหมไอ้นี่ตังไอวอทัน มีตัวเล่น snipe อีกนะครับ ตัวเล่น snipe ตัวเล่น snipe ระวัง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 นี่อะซ้ำซ้ำจ่อยวอลไปดิซ้ำรอไปโอ้โหโดนโดนเฉย ให้มันยิงมาจากไหนอ่ะ อ๋อมันยิง Barrett มาหรอ อ๋อตัวเดิมโอ้ยไอวอลไอวอลพี่ไอวอลได้ไหม สวยโอ้ย โอ้ยกดลุ้น ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อระเบิดอีกระเบิดอีกไอวอลพ้นไหมวะ พ้นไหมวะอ๋อโดนอะไรเนี่ยระเบิดเฉยกูยังไม่เห็นแสงระเบิดเลยล่วงเฉยกูน้องบิวชุบตลอดเลยน่ารักจุงขอบคุณครับ ยัดหน้ามันแม่งเลย ขอบคุณครับโอ้ยทีมน่ารักเกินสวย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  เก้าคิวคนละเก้าคิวสิบคิวเอาเรื่องมันมีตัวในนั้นมีตัวในนั้น ใส่เลยไหมใส่เลยไหมเดี๋ยวพี่ดันไปก่อน ไปครับไปครับโอ้โหโคตรมันและโคตรนัวเนียครับทุกคน บอกเลยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ subscribe นะฮะเดี๋ยวจะทำให้บ่อยๆเลย ยิงกันนัวเนียมากไรตัวนี้กางเกงเลซี่อันนี้เล่น Barrett นะครับโอ้มีตัวข้างเฉย อันนี้ก่อนเลย อันนี้ก่อน นี่นี่โอ้โหมันอยู่นอกวง ผมก็โอ้โหโดน Barrett ยิงผมก็เผลอถือเป็นอันนี้เลยซองซองควงนะฮะทั้งที่ถือซองยาวก็มาดิครับโอ้ยตัวนี้ผิว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครก็ได้ช่วยหน่อย ขอพี่ต้าชุบน้องอยู่เฮ้ยน้องชุบพี่ต้าอยู่ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยนี่แม่งผิวมากเลยผมไอวอลหมดแล้วมาดิมาดิโอ้ยวอลมึงก็เยอะเกินมาดิครับโอ้โห แม่งกระสุนลูกซองผมหมดไม่ใช่หรอก ชักไม่ทันนะถ้ามัวชักก็โดนยิง โอ้แล้ว เอ เค ยิงก็โดนแต่กระทะโดนแต่อะไรมันน้องบิวโอ้โหน้องบิวห่วงผม น่ารักมากเลยโอ้แล้วแม่งยิงน้องบิวความหวังฝากไว้ที่พี่ต้านะครับ พี่ต้าสู้ครับพี่ชาย สู้กับพี่ชายกดไลค์ไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้าด้วยนะครับทุกคนยิงเออเรียบร้อยโอ้เจอแก๊งเสื้อแดงไปดิเออแต่ตัวสุดท้ายแม่งตึงมากเลยนะครับ มันตึงหรือว่าไอ้วอลมันเยอะวะ เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้หรือว่าเล่นกับน้องบิวเล่นกับพี่ต้าอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแก๊งเสื้อแดง <laughs> โอ้ย damage โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนโอ้ยเป็นไงครับถ้าใครอยากเล่นสีอะไรบอกได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ